ตลาดหลุดพันสี่ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสายหุ้นสาย tfex เอายังไงต่อเรามาคุยกันครับ สวัสดีครับนักลงทุนครับวันนี้ก็มาอัปเดตตลาดกันนะครับกับช่วงคุยหุ้นวันนี้กับผมโค้ชเติ้ลอินชนะสิทธิ์นะครับวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าแดงเข้มๆลงมาเลยนะครับหลังจากที่ตลาดเนี่ยเขาเปิดกระโดดลงมานะครับหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย จุดแล้วก็ไหลลงมานะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งสามแปดเก้า นะครับผมเรียกได้ว่าหุ้นเนี่ยก็แดงกันกระจายเลยแต่ส่วนโอกาสเนี่ยมันก็ยังมีอยู่แน่นอนครับสำหรับคนที่เล่น tfex เป็นหรือว่าคนที่หาหุ้นแข็งกว่าตลาดเป็นเดี๋ยวเราไปอัปเดตตลาดกันเลยครับผมเรามาเริ่มจากการวิเคราะห์กราฟ SET Index กันก่อนเลยนะครับสำหรับในวันนี้จะเห็นนะครับว่าภาพ SET Index นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยที่เขามีแท่งเขียววันนี้พยายามที่จะยืนพยายามที่จะสู้อยู่หลังจากที่เขามีการลงมาติดต่อกันเนี่ยห้าวันนะครับผมซึ่งหลังจากวันนั้นเนี่ยมันกลับเจอแท่งแดงที่ปกคลุมลงมาแบบนี้ดังนั้นนะครับถ้าหากใครติดตามรายการเราเนี่ยผมจะมีการเตือนนะครับว่านักลงทุนนะครับจะต้องระวังแล้วนะครับว่าแรงขายเนี่ยมันกระหน่ำลงมาอยู่ดังนั้นเนี่ยสำหรับผมที่เป็นสายเทรดนะครับผมให้การตัดสินใจหรือให้การเคารพเทรนด์เป็นหลักนะครับถ้าเทรนด์อยู่ฝั่งลงผมเทรดลงถ้าเทรนด์อยู่ฝั่งขึ้นผมเทรดขึ้นดังนั้นนะครับแน่นอนว่า sentiment ของตลาดเนี่ยทิศทางขาลงมันกำลังปกคลุมอยู่แล้วก็เมื่อวานเนี่ยสัญญาณที่ชัดเจนอีกสัญญาณหนึ่งก็คือเขามีการหลุดบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด นะครับที่ตรงเนี้ยเขาเคยเป็นบริเวณแนวรับแนวต้านสำคัญที่เคยมีการสู้กันอยู่แล้วก็ย่อลงมาจ่อที่ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็เช้านี้เนี่ยมีการเปิดกระโดดลงมานะครับซึ่งแน่นอนมันเป็น sentiment ชัดๆเลยว่าวันเนี้ยโอกาสหลุดเนี่ยมันมีสูงมากดังนั้นนะครับถ้าหากคนที่เทรด tfex เนี่ยแล้วมีความรู้หรือมีหน้าเทรดเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นโอกาสของเรานะครับในการที่เราจะสามารถที่จะเข้าไปหาจังหวะในการทำกำไรซึ่งวันนี้เนี่ยก็เข้าระบบผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เก็บกำไรไปนะครับสำหรับในส่วนของ tfex for Living นะครับใครที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยก็จะรู้ว่าหน้าเทรดเนี่ยคือหน้าเทรดเก่งของผมเลยนะครับใครที่เป็นลูกศิษย์ tfex for Living กับผมเนี่ยก็จะรู้ว่าท่านี้คือท่าเก่งกันเลยแล้วก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมก็วันนี้นะครับก็จะเห็นนะครับว่าตลาดเนี่ยเขาก็เรียกได้ว่าลงอย่างเดียวเลยนะครับตั้งแต่ราคาเปิดนะครับที่แถวแถวบริเวณแปดสี่เก้าเนี่ยก็ลงมาตอนนี้ก็แปดสี่สอง แปดสี่สามแล้วนะครับผมก็ลงมาประมาณ หกจุดเจ็ด จุดได้แล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยสิ่งที่นักลงทุนจะต้องระวังนะครับถ้าราคาเขามีการย่อมากๆสุดท้ายเขาจะต้องมีดีดนะครับดังนั้นเนี่ยจุดเฝ้าสังเกตสำคัญนะครับสำหรับในช่วงบ่ายสำหรับในช่วงวันนี้นะครับหรือว่าใครที่อาจจะมาติดตามย้อนหลังมาดูตอนเย็นนะครับให้สังเกตแนวนี้นะครับถ้าวันนี้บริเวณแปดสี่หนึ่งเอาอยู่นะครับไม่หลุดนะครับสามารถที่จะค้ำไว้ได้หรือสามารถที่จะหลุดแล้วดึงกลับได้โอกาสดีดหนึ่งรอบจะมีสูงมากครับอ่ะโอกาสดีดหนึ่งรอบจะต้องมีสูงมากดังนั้นใคร short ตรงนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะอ่าจังหวะในการ short จังหวะในการไล่ราคาคุณจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าระบบของคุณเนี่ยมันไล่ตรงไหนได้มันไล่ตรงไหนไม่ได้เช่นการเปิดกระโดดลงมาตรงนี้คุณจะต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยการวิ่งของ tfex เนี่ยลักษณะการวิ่งเขาเป็นยังไงรูปแบบการเคลื่อนที่เขาเป็นยังไง สามารถมาไล่ short ตรงข้างล่างนี้ได้ไหมหรือว่าต้องรอเด้งก่อน คุณจะต้องมีระบบที่ชัดเจนนะครับและก็ในเรื่องของสถิติที่มาควบคุมการตัดสินใจของคุณว่าถ้าคุณทำแบบนี้ สิบ ครั้งโอกาสชนะแพ้ของคุณเป็นยังไง คุณต้องมีตรงนี้ให้เรียบร้อย แล้วการเทรดของคุณถึงจะประสบความสำเร็จนะครับ มาต่อกันในส่วนของหุ้น Top Gainer แล้วก็หุ้นที่มี Volume Outperform กันนะครับผมหุ้นที่มี Volume เข้าผิดปกติในวันนี้นะครับ ตัวแรกที่โดดเด่นมาเลยนั่นก็คือในส่วนของ TPAC ซึ่ง TPAC นะครับคือ Watch List ของผมนะครับในหุ้นเติบโตนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับก็มี พี อี อยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าเท่านะครับแล้วก็มีเรื่องของกำไรที่เติบโตดี นักลงทุนก็ลองไปติดตามกันต่อดูนะครับสำหรับในส่วนของรายละเอียด ซึ่งคร่าวๆนะครับหุ้นตัวนี้ก็มีการขยายกิจการขยายโรงงานอะไรต่างๆนะครับไปที่อินโดอินเดียอะไรแบบนี้นะครับส่วนถ้าใครจะเทรด time frame ย่อยของเขานะครับ time frame ย่อยของเขา วันนี้เนี่ยก็ไม่ควรที่จะกลับมาหลุดแถวแถวกรอบบริเวณนี้แล้วนะครับผมสำหรับบริเวณ สิบเจ็ดจุดหก นะครับสำหรับในส่วนของตัว TPAC ตัวต่อมานะครับก็ยังคงเป็นตัวเดิมนะครับที่ค่อนข้างที่เรียกได้ว่าขึ้นมาติดต่อกันแบบว่าขึ้นมาเกือบจะทุกวันเลยนะครับสำหรับในส่วนของตัว ที จี อี นะครับผมก็ถ้าหากใครที่ถือนิ่งๆเนี่ยตัวนี้ก็จะทำกำไรให้ไปได้นะครับผมอยู่ที่ประมาณเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมเรียกได้ว่าก็ขึ้นโหดมากเลยนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับผมก็จุดสำคัญเลยนั่นก็คือบริเวณ spread ราคานะครับในส่วนของ ห้า บาท ก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่า ห้า บาทเนี่ยเขาเอาอยู่ยืนอยู่ไหม ถ้าไม่อยู่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะย่อกลับเข้ามาในกรอบบริเวณนี้นะครับผมสำหรับ ที จี อี แต่ถ้าเขายืนอยู่นะครับบริเวณ ห้า บาทเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นแนวรับสำคัญแนวใหม่ของเขาเลยนะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนของคนเทรดเนี่ยจะรู้กันดีว่าสำหรับในส่วนของการที่หุ้นเนี่ยมีการผ่าน spread ราคาต่างๆเนี่ยก็จะมีความน่าสนใจหรือความได้เปรียบนะครับเวลาที่ราคาเนี่ยมีการคาบเกี่ยวอยู่ในช่วงของ spread ราคาที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อย่าลืมนะว่าหุ้นเนี่ยอยู่ใน uptrend แล้วก็ขึ้นมามากแล้ว ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเข้าเนี่ยจุด stop loss อะไรเนี่ยต้องมีให้เรียบร้อยนะครับไม่ใช่ว่าหุ้นขึ้นเยอะแล้วเล่นไม่ได้เทรดไม่ได้เทรดได้หมดครับ ถ้าคุณมีระบบ ถ้าคุณมีจุด stop loss ที่ชัดเจนนะครับสำหรับในส่วนของ ที จี อี นะครับผม ต่อมานะครับในส่วนของ เอส ซี แอล นะครับสำหรับในส่วนของ เอส ซี แอล เนี่ยก็เป็นในลักษณะของหุ้นที่พยายามที่จะไต่ขึ้นมาในลักษณะของการที่เรียกว่าค่อยๆยืนค่อยๆเด้งขึ้นมานะครับผมแต่การเด้งในภาพในช่วงนี้เนี่ยแน่นอนมันเป็นลักษณะของการเด้ง ผมจะเรียกใช้ศัพท์ว่าเป็นเด้งแบบหลังเขานะครับคือพูดง่ายๆว่าหุ้นเนี่ยเขามีการทำภูเขาตรงนี้ไว้ละแล้วรอบนี้มันเป็นเหมือนภูเขาลูกที่สองนะครับผมดังนั้นเนี่ยการขึ้นของเขาเนี่ยมันจะเจอเขาเรียกว่าแรงต้านค่อนข้างเยอะอาจะเจอแรงต้านจะเจอแรงขายค่อนข้างเยอะ ถ้าหากว่าวันนี้เขาอยากจะขึ้นต่อไปต่อนะครับราคาเนี่ยก็ไม่ควรที่จะปิดแท่งลงมาเป็นแท่งแดงแล้วนะครับผมควรที่จะเอาตัวเองเนี่ยยืนขึ้นมาบริเวณด้านบนให้ได้นะครับผมสำหรับ เอส ซี แอล ถึงจะสวยนะครับผม ตัวต่อมานะครับในส่วนของ เอ เอ็ม เอ นะครับ เอ เอ็ม เอ เนี่ยก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่อยู่ในกลุ่มของเดินเรือนะครับผมก็เรียกได้ว่ากราฟเนี่ยเป็นกราฟที่ถ้าเราไปติดตามดูนะครับเราจะเห็นว่าหุ้นที่กราฟทรงประมาณนี้จะมีคล้ายๆกันหลายตัวไม่ว่าจะเป็นซันโกเอยไม่ว่าจะเป็นซ่าเอยนะครับผมซึ่งในส่วนของ เอ เอ็ม เอ เนี่ยก็วันนี้เนี่ยสามารถที่จะเขียวขึ้นมาได้สวนตลาดได้สามารถที่จะไปติดตามได้ว่าท้ายตลาดเนี่ยเขาสามารถที่จะเอาอยู่ไหมนะครับสามารถที่จะเอาอยู่ไหมนะครับหรือถ้าจะให้ดีเนี่ยเขาก็ควรที่จะเห็นเขานะครับเบรกบริเวณ high ที่เขาทำไว้นะครับแถวๆประมาณ สี่จุดห้าสี่ นะครับถ้าเบรกไปได้นี่ก็เรียกได้ว่า confirm การเป็นหุ้นแข็งแกร่งในช่วงจังหวะตลาดแบบนี้อย่างเต็มตัวเลยนะครับสำหรับ เอ เอ็ม เอ นะครับ ตัวต่อมานะครับในส่วนของ เอ เอ็น ไอ นะครับถ้าใครจำได้เนี่ยหุ้นตัวนี้เนี่ยเป็นหุ้นที่ ไอ พี โอ เข้ามาพร้อมๆนะครับกับในส่วนของ เอ็ม จี ไอ นะครับหุ้นนางงามของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งจะเห็นนะครับว่าราคาเนี่ยเขาก็ซึมไปสักพักแล้วแต่ว่าจุดที่น่าสนใจคือวันนี้เขามีการเปิดกระโดดขึ้นมาได้หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยก็เรียกได้ว่าเข้าหน้าเทรดหุ้นห่อของเรานะครับผมก็มีการเปิดกระโดดขึ้นมาแล้วก็แทงขึ้นมาได้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะสามารถที่จะปิดสวยได้ไหมนะครับถ้าปิดสวยได้เนี่ยเขาก็ไม่ควรที่จะย่อกลับลงมาต่ำกว่าแถวๆบริเวณ หกจุดสามศูนย์ แล้วนะครับสำหรับในส่วนของ เอ เอ็น ไอ นะ ตัวต่อมานะครับก็เป็นตัวเล็กๆอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับในส่วนของปรีชานะครับผมอ่าในส่วนของปรีชานะครับก็เป็นหุ้นที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับเป็นหุ้นจิ๋วๆเลยแหละแต่ความน่าสนใจก็คือเขามีการใส่วอลุ่มเข้ามาบริเวณแท่งนี้นะครับแล้วก็มีการพักแห้งๆลงมาแบบนี้นะครับแล้ววันนี้สามารถที่จะเขียวสวนตลาดได้ลักษณะนี้เนี่ยก็เข้าหน้าเทรดของผมนะครับก็จะต้องติดตามดูนะครับว่าสามารถที่จะเอ่อเป็นเข้ามาอยู่ในส่วนของการเป็นจุดซื้อหรือเปล่านะครับผมถ้าหากว่าเขานะครับจะสวยนะครับเขาก็ควรที่จะเบรกบริเวณนี้ขึ้นต่อไปได้นั่นเองนะครับผมถ้าหากว่าเขาอยากจะขึ้นต่อไปต่อนะครับก็ควรเห็นผ่าน หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะครับผมตัวต่อมานะครับสำหรับในส่วนของซันโกะนะครับก็จะเห็นว่าเป็นหุ้นที่มีการเขียวเข้ามาเป็นระยะระยะแล้วก็ติดระบบเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมโดยก่อนหน้านี้นะครับก็เหมือนกับว่าจะจบไปแล้วนะครับผมเพราะว่ามีการกดลงมาแล้วก็ติดแถวแถวบริเวณ supply zone บริเวณโซนแดงๆนี้นะครับแต่ความน่าสนใจก็คือวันนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะยืนได้ในสภาวะตลาดแบบนี้นะครับผมซึ่งถ้าหากว่าเรามาดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่ากรอบบริเวณด้านล่างของเขาเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะว่าเอ๊ะเขาจะกลายเป็นบริเวณแนวรับหรือเปล่านะครับผมก็ลองไปติดตามดูนะครับถ้าหากว่าเขาอยากจะขึ้นต่อไปต่อนะครับบริเวณนี้นะครับ หนึ่งจุดหกสอง เนี่ยไม่ควรหลุดแล้วนะครับสำหรับบริเวณซันโกะนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตตลาดในวันนี้นะครับผมก็หวังว่านักลงทุนจะเอาตัวรอดได้ในสภาวะที่ตลาดเนี่ยมีการปรับฐานนะครับผมสามารถที่จะมีจังหวะมีระบบในการเทรด tfex รวมไปถึงเอาตัวรอดในการเทรดหุ้นได้นะครับผมดังนั้นนะครับการอยู่รอดเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญเราไม่จำเป็นที่จะต้องตะบี้ตะบันสู้ตะบี้ตะบันเทรดหนักเทรดเยอะทุกสภาวะตลาดนะครับการเอาตัวเองให้รอดเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องระลึกไว้เสมอว่าเราเข้ามาในตลาดเราต้องการที่จะอยู่กับตลาดในระยะยาวนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ